สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง My Mystery Story วันนี้พวกเราจะมาสปอยหนังสุดแอคชั่นสยองขวัญเข้มข้นเรื่อง ปากกัดตีนถีบ ที่มีทั้งมวยไทยและซอมบี้สุดมัน
ใช่แล้วค่ะ เรื่องนี้เรียกได้ว่าดูแล้วทั้งสงสาร ทั้งลุ้น แล้วก็แอบอินไปกับตัวละครกันเลยทีเดียว แต่ก่อนจะไปฟังสปอย ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสปอยหนังสนุกๆแบบนี้
เอาล่ะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามเรื่องราวเข้มข้นของปากกัดตีนถีบกันเลย
โลกของเรากำลังเผชิญกับการทำลายล้างทางนิเวศวิทยา อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่ออุณหภูมิพุ่งสูงขึ้น ภัยพิบัติเกิดขึ้นตามมาไม่หยุดหย่อน แม้แต่น้ำแข็งขั้วโลกที่ละลาย ก็ยังปล่อยแบคทีเรียที่ทำลายล้างสิ่งมีชีวิตในมหาสมุทร ประเทศชาติต่างสั่นคลอน อยู่บนขอบเหวแห่งความวุ่นวาย ขณะนี้ประเทศไทยอยู่ภายใต้การปกครองอันแข็งแกร่งของผู้นำที่ชื่อว่าวสุ ภรรยาของเขามีโรคหายากที่ต้องได้รับการถ่ายเลือดบ่อยครั้ง เมื่อวสุรู้ว่าตับปลาทะเลน้ำลึกอาจจะรักษาอาการป่วยของภรรยาได้ เขาก็ตัดสินใจจะลองใช้มัน ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม วสุได้จัดตั้งเครือข่ายตลาดมืดสำหรับปลาทะเลน้ำลึก และเนื่องจากปลาหายาก ผู้คนที่สิ้นหวังจึงยอมฆ่ากันเพื่อแลกกับแค่หัวปลา วสุไม่อยากให้ปลาต้องเสียเปล่า จึงสั่งให้ผู้ช่วยของเขาสร้างเครือข่ายการค้าซาชิมิใหม่ เมื่อปลาชุดแรกมาถึง ผู้ช่วยได้รวบรวมเหล่าชนชั้นสูง เพื่อจัดงานชิมปลาต่อหน้าสาธารณชน ทันใดนั้นร่างกายของเขาก็ชักกระตุกอย่างรุนแรง เลือดสีดำพุ่งออกมาจากปากของเขา ลูกน้องของเขารีบนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่เขาก็หัวใจหยุดเต้นก่อนที่จะเริ่มผ่าตัดได้ การสแกนพบว่าเส้นเลือดของเขาอุดตันไปด้วยสสารบางอย่าง ในขณะที่แพทย์กำลังจะประกาศว่าเขาเสียชีวิต ร่างกายของผู้ช่วยก็กระตุกฟื้นคืนชีพกลับมา หมอหญิงชื่อลินกำลังปรึกษากรณีที่แปลกประหลาดนี้กับผู้อำนวยการ เมื่อเธอเห็นพยาบาลสองคนวิ่งหนีด้วยความตื่นตระหนก โดยมีผู้ช่วยที่ฟื้นคืนชีพไล่ตามมา พยาบาลที่ถูกกัดกลายเป็นสัตว์ประหลาดกระหายเลือดในเวลาไม่กี่นาที และโจมตีเพื่อนร่วมงานที่กำลังวิ่งหนี โรงพยาบาลจึงตกอยู่ในความโกลาหลในไม่ช้า ลินซ่อนตัวอยู่ในห้องเก็บของกับคนไข้ที่บาดเจ็บอีกคนหนึ่ง เธอมองไปที่ประตูเพื่อหาทางหนี แต่เมื่อหันกลับมาก็พบว่าคนไข้คนนั้นหายไปแล้ว ด้วยความหวาดกลัว ลินย่อตัวลงและมองไปรอบๆ คนไข้คนนั้นได้กลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว ชั้นวางของที่อยู่ระหว่างพวกเขาสองคนทำให้ลินหนีไปตามทางเดินได้ เมื่อได้ยินเสียงของแฟนหนุ่มของเธอ เธอก็ตั้งสติเพื่อยืนยันว่ามันเป็นเรื่องจริง จากนั้นก็สังเกตเห็นว่าเสียงนั้นมาจากระบบประกาศของโรงพยาบาล แฟนหนุ่มของเธอเดินทางมาที่โรงพยาบาลเพื่อช่วยเธอ บังเอิญว่าสิงห์แฟนหนุ่มของลิน เป็นนักมวยชื่อดัง ธุรกิจของเขาซบเซาจึงหันมาลักลอบของเถื่อน สิงห์และลูกน้องของเขาได้ลักลอบนำเข้าปลาทะเลน้ำลึกที่เป็นสาเหตุของภัยพิบัตินี้ ขณะที่กำลังรอแฟนสาวอยู่ที่บ้าน เขาก็ได้ยินการประกาศฉุกเฉิน ว่าโรงพยาบาลของเธอกำลังถูกกักกัน สิงห์รู้สึกถึงความกลัวที่พลุ่งพล่าน และรีบไปที่โรงพยาบาล ซึ่งทหารติดอาวุธได้ปิดล้อมพื้นที่ไว้แล้ว พร้อมคำสั่งที่เข้มงวดเพื่อป้องกันไม่ให้ใครเข้าไป ฝูงชนที่ยังไม่รู้เรื่องราวบ่นพึมพำกันอยู่ เมื่อมีพยาบาลคนหนึ่งตกลงมาจากดาดฟ้าของโรงพยาบาล ขณะที่ทหารเข้าไปหา พยาบาลคนนั้นก็เข้าโจมตีพร้อมเสียงคำรามอันดุร้าย พวกเขายิงเธอลง แต่ไม่ทันที่เธอจะกัดทหารคนหนึ่ง สิงห์พยายามแอบเข้าไปท่ามกลางความโกลาหล แต่ทหารก็ต้อนผู้คนเข้าไปในล็อบบี้ ยามคนหนึ่งรักษาความสงบไว้ จนกระทั่งมีคนวิ่งลงบันไดมาอย่างรวดเร็ว ก่อนที่ใครจะทันโทรโต้ตอบ ซอมบี้ตัวหนึ่งก็พุ่งเข้าใส่พวกเขาพร้อมเสียงคำราม ในที่สุดล็อบบี้ก็ตกอยู่ใต้การควบคุมของซอมบี้ด้วย การติดเชื้อแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว เสียงกรีดร้องดังสะท้อนไปทุกชั้น สิงห์รีบวิ่งไปที่ห้องกระจายเสียง แม้จะไม่สามารถติดต่อลินได้ แต่เขาก็ทำให้เธอรู้ว่าเขาอยู่ที่นั่น ด้วยทักษะที่ยอดเยี่ยมของเขา เขาสามารถจัดการกับซอมบี้ที่ขวางทางได้อย่างรวดเร็ว ในท่ามกลางฝูงชนที่วุ่นวาย สิงห์ก็เหลือบมองเห็นเด็กชายตัวเล็กๆ ที่กำลังหวาดกลัว เด็กชายคนนั้นถูกรายล้อมด้วยฝูงซอมบี้ที่เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว สิงห์พุ่งไปข้างหน้าและจัดการซอมบี้ไปหลายตัวอย่างรวดเร็ว เขาเพียงแค่ให้ความช่วยเหลือไปอย่างสุ่ม จนกระทั่งเด็กชายคนนั้นพูดถึงว่าเขารู้จักลิน แม่ของบัดดี้ทำงานกับลิน ดังนั้นการตามหาแม่ของเธอ ก็อาจจะทำให้เราพบกับลินได้ สิงห์เห็นด้วยว่านี่เป็นทางเลือกที่ดีกว่า การเดินไปทั่วอย่างไร้จุดหมาย เมื่อเด็กชายนำทางเขาก็เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น พวกเขาจะหาที่หลบในห้องต่อเมื่อมีซอมบี้จำนวนมากเข้ามาเท่านั้น สิงห์เห็นใครสักคนจบชีวิตลงด้วยความสิ้นหวัง แต่ความมุ่งมั่นที่จะช่วยแฟนสาวจากโรงพยาบาลก็ยังไม่สั่นคลอน สิงห์ไม่รู้ว่ากองทัพได้ปิดล็อกโรงพยาบาลอย่างสมบูรณ์แล้ว พร้อมคำสั่งที่จะยิงใครก็ตามที่พยายามจะออกไป ไม่ว่าจะติดเชื้อหรือไม่ก็ตาม ผู้นำทางทหารตระหนักถึงความน่ากลัวของไวรัสซอมบี้ และวางแผนจะระเบิดโรงพยาบาลในอีก 30 นาที เพื่อหยุดการแพร่กระจาย หมอหญิงชื่อลินกำลังซ่อนตัวอยู่ในห้องพักเจ้าหน้าที่ เธอรู้สึกว่าการอยู่ที่นี่ไม่ปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเธอไม่รู้ชะตากรรมของแฟนหนุ่ม เธอรวบรวมความกล้าและออกจากห้องพักเจ้าหน้าที่ เธอตรงไปที่ห้องความปลอดภัย เพื่อดูกล้องว่าแฟนหนุ่มของเธออยู่ที่ไหน เธอคว้ากุญแจจากซอมบี้ได้ทันเวลา และรีบวิ่งเข้าไปในห้องความปลอดภัย ลินรู้สึกสิ้นหวังเมื่อเห็นว่าทางเดินทุกสายเต็มไปด้วยซอมบี้ ไม่มีวีแววของแฟนหนุ่มของเธอเลย เธอไล่ดูฟีดกล้องไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีใบหน้าที่ไม่คาดคิด ปรากฏอยู่ในห้อง ICU ลินเรียบมิ่นไปที่นั่นทันที วสุเปิดประตู นี่คือห้องผู้ป่วยส่วนตัวของภรรยาเขา ซึ่งปกติแล้วจะมีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ลินรู้ทันทีว่านี่คือที่หลบภัยที่ปลอดภัยที่สุดในโรงพยาบาล แผนคืออะไรคะ คุณวสุ เราจะอยู่ที่นี่ตลอดไปไม่ได้นะคะ ใจเย็นๆ วสุดูนาฬิกาด้วยความมั่นใจ เขาพูดพร้อมรอยยิ้ม ทีมกู้ภัยของเรากำลังมาถึงแล้ว ตามที่วสุคาดการณ์ผู้บัญชาการทหารได้ส่งทีมหน่วยรบชั้นยอดของพวกเขามาช่วยเขาและภรรยา เมื่อรู้ว่าเขาติดอยู่ในโรงพยาบาล แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตของพวกเขาทั้งหมดก็ตาม ไม่ช้าทีมทหารติดอาวุธก็เข้ามาในโรงพยาบาลอย่างเงียบๆ ซอมบี้กำลังเพิ่มจำนวนขึ้นทั่วทั้งโรงพยาบาล สิงห์ฉลาดขึ้น เขาหลีกเลี่ยงบันไดและปีนขึ้นไปนั่งร้านบรรษาข้างนอก พร้อมกับบัดดี้ พวกเขาไปถึงชั้น3หลบหลีกฝูงซอมบี้จนกระทั่งพบแม่ของบัดดี้ในห้องเด็กอ่อน แม่และลูกชายกอดกันแน่นด้วยความดีใจที่ได้กลับมาพบกันท่ามกลางความโกลาหล แต่ใบหน้าของแม่ก็หม่นหมองลง เมื่อถืออ้อนวอนให้สิงห์ปกป้องบัดดี้ เพราะเธอไม่สามารถไปต่อได้ สิงห์เข้าใจข้อความนั้น เมื่อได้ยินว่าลินอยู่ที่ห้องฉุกเฉินชั้นบน เขาก็ลากบัดดี้ออกจากห้องเด็กอ่อน ผู้หญิงคนนั้นถูกซอมบี้กัดไปแล้ว บัดดี้พยายามดิ้นรนเพื่อให้ได้มองแม่เป็นครั้งสุดท้าย ขณะที่แม่ของเขากลายเป็นซอมบี้อย่างน่าสยดสยอง สิงห์รู้ตัวในไม่ช้าว่าพวกเขาต้องหนีทันที เขาใช้ผ้าที่ขาดผูกบัดดี้ไว้ที่หลัง และต่อสู้กับซอมบี้จนมาถึงที่พักซึ่งปลอดภัยชั่วคราว ในห้อง ICU ลินได้รับภารกิจใหม่ให้ทำ วสุรู้ว่าถุงเลือดที่ทำให้ภรรยาของเขามีชีวิตอยู่กำลังจะหมดลง ในฐานะหมอของเธอ ลินต้องไปหาเลือดเพิ่ม เธอรู้ว่าทางเดินเป็นอันตราย แต่ก็ไม่มีข้ออ้างที่จะปฏิเสธได้ ด้วยการหายใจเข้าลึกๆ เธอก็ค่อยๆ เคลื่อนตัวออกจากห้อง ICU ซอมบี้ซุ่มอยู่ทุกมุม แต่ลินเรียนรู้การเคลื่อนไหวของพวกมัน และหลบพวกมันได้ทันเวลา ในขณะเดียวกันสิงห์ก็มาถึงชั้น 5 เขาวิ่งผ่านทางเดินและเห็นสร้อยคอของลิน เขาสัมผัสได้ว่าลินอยู่ใกล้แล้ว แล้วเขาก็เห็นเธอเพิ่งเข้าไปในห้องได้ทันเวลา ขณะที่ซอมบี้ปิดล้อมอยู่
ซอมบี้เข้ามาใกล้เธอมากขึ้นเรื่อยๆ ตัดเส้นทางหลบหนีที่เป็นไปได้ทั้งหมด เลือดของสิงห์เดือดพล่าน เขาร้องคำรามและพุ่งเข้าใส่ฝูงซอมบี้ ไม่มีอะไรจะหยุดเขาจากการไปหาเธอได้
ในบริเวณใกล้เคียง กองกำลังพิเศษได้บุกฝ่าสิ่งกีดขวางด้วยอาวุธขั้นสูง และมาถึงห้อง ICU ของวสุแล้ว พวกเขาปกป้องวสุและภรรยาของเขา พร้อมที่จะพาพวกเขาขึ้นไปบนดาดฟ้าเพื่ออพยพด้วยเฮลิคอปเตอร์ เจ้าหน้าที่แพทย์ถูกซอมบี้กัดระหว่างการพาตัวทำให้เขานึกถึงลิน ภรรยาของวสุ ต้องการการดูแลทางการแพทย์อย่างต่อเนื่อง สิงห์ต่อสู้ฝ่าฝูงซอมบี้และสบตากับลินผ่านกระจก สายตาของเขาเต็มไปด้วยอารมณ์ที่ลุกโชน ช่วงเวลาแห่งความอบอุ่นสลายลง เมื่อสิงห์เห็นซอมบี้พุ่งเข้าใส่ลิน บัดดี้ดึงสลักถังดับเพลิงและพ่นผงออกมาทำให้ลินมีช่วงเวลาแห่งการพักหายใจอันมีค่า สิงห์รีบเข้าไปโดยไม่ลังเล และทุบซอมบี้จนแหลกละเอียด ในที่สุดคนรักทั้งสองก็ได้อยู่ด้วยกันอีกครั้ง ไม่มีเวลาสำหรับการกลับมาพบกันใหม่ พวกเขาต้องออกจากโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ สิงห์เพิ่งจะก้าวออกมาข้างนอกเมื่อเขาถูกยิงล้มลง ทหารที่กำลังมองหาลิน ยิงสิงห์เพราะไม่มีประโยชน์ สิงห์อาจเป็นผู้ติดเชื้อ พวกเขาแค่ต้องการให้ลินทำภารกิจให้เสร็จ สิงห์ที่บาดเจ็บเห็นสิ่งนี้ และระเบิดความโกรธออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ เขาขบกรามและลุกขึ้นยืนพร้อมเสียงคำราม ด้วยความโกรธที่อยู่เหนือเหตุผล เขาเข้าโจมตีทุกสิ่งที่คุกคามลิน ไม่ว่าจะเป็นทหารหรือซอมบี้ ด้วยความบ้าคลั่งไม่หยุดยั้ง หัวหน้าหน่วยมีฝีมือการต่อสู้ทัดเทียมกับสิงห์ และการต่อสู้ที่ดุเดือดของพวกเขาก็ทำให้ทั้งสองคนหมดสติลงบนพื้น คนของกัปตันเสียชีวิตทั้งหมด และกลายเป็นอาหารของซอมบี้ หมอของสิงห์ทำแผลให้เขาอย่างรวดเร็ว และเขาก็ฟื้นคืนสติอย่างรวดเร็ว เขารู้ถึงแผนการของกองทัพที่จะระเบิดที่นี่ พวกเขาจึงมุ่งแน่นไปที่การหลบหนี ขณะที่คนรักทั้งสองกำลังแบ่งปันช่วงเวลาดีๆ บัดดี้ก็สังเกตเห็นอันตรายที่กำลังเข้ามา หัวหน้าหน่วยกลายเป็นซอมบี้แล้ว สิงห์มีแผน เขาล่อซอมบี้เข้าไปในห้องที่มีขวดแอลกอฮอล์และจุดไฟเผาอย่างใจเย็น สิงห์เฝ้าดูเปลวไฟที่ลุกลามโดยไม่สะทกสะท้าน เขารู้ว่าระบบฉีดน้ำดับเพลิงที่ล้ำสมัยของโรงพยาบาล จะฉีดน้ำจำนวนมหาศาลเพื่อดับไฟที่กำลังโหมกระหน่ำ และสิ่งที่ทำให้ทุกคนตกใจก็คือ น้ำได้กระตุ้นการกลายพันธุ์ขั้นที่สองอย่างไม่คาดคิดในซอมบี้ที่ติดเชื้อ พวกมันว่องไวขึ้น และมีฟันที่แหลมคมงอกขึ้นมาอย่างหนาแน่น เมื่อเลี้ยวเข้ามุม สิงห์และกลุ่มของเขาก็เผชิญหน้ากับวสุ ภรรยาของเขากลายพันธุ์หลังจากเปียกน้ำ และลินก็เดาว่ามันมาจากการกินตับปลาที่ป่นเปื้อน วสุยืนนิ่งในขณะที่ภรรยาที่เป็นซอมบี้กัดเขา ซอมบี้ตัวอื่นในทางเดินก็กลายพันธุ์อย่างรวดเร็ว และพุ่งเข้าใส่วสุด้วยความเร็วที่น่าประกลัว กลืนกินพวกไปทั้งหมดภายในไม่กี่วินาที ซอมบี้กำลังเข้ามาใกล้สิงห์และกลุ่มของเขา ซอมบี้เคลื่อนที่เร็วเกินไปที่จะหนีจากพวกมันได้ สิงห์จึงอยู่ข้างหลังเพื่อถ่วงเวลาพวกมันไว้ ในขณะที่ลินหนีไปพร้อมกับบัดดี้ เขาต่อสู้กลับ แต่ก็ถูกขังอยู่ในรถยนต์ ลินมาถึงดาดฟ้าในขณะที่เฮลิคอปเตอร์กู้ภัยมาถึงพอดี เมื่อได้ยินว่าวสุเสียชีวิตแล้ว ทหารก็พาลินขึ้นไปแล้วจากไป ลินยืนยันที่จะไม่ไปจนกว่านักบินจะยอมรอสิงห์อีก 5 นาที สิงห์ตกอยู่ในอันตรายอย่างจนใจ รถเกือบจะถูกกลืนกินโดยฝูงซอมบี้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ท่ามกลางเสียงคำราม ก็ได้ยินเสียงสลักระเบิดงันที่แผ่วเบา เสียงระเบิดที่ดังกระก้องได้ระเบิดซอมบี้ทั้งหมดเป็นชิ้นๆในทันที สิงห์แทบจะหนีไม่พ้น ต้องขอบคุณความคิดอันรวดเร็วของเขา การระเบิดทำให้ซอมบี้มาอีกมาก สิงห์ขบกราม และต่อสู้เพื่อขึ้นไปบนดาดฟ้า แต่ฝูงซอมบี้ก็มีมากเกินไป มีบางคนต้องคอยถ่วงเวลาพวกมันไว้ทั้งหมด หลิงร้องไห้อย่างช่วยไม่ได้ในเฮลิคอปเตอร์ เธอไม่สามารถทำอะไรเพื่อป้องกันสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ เมื่อเฮลิคอปเตอร์ของลินค่อยๆเลือนหายไป สิงห์ก็ยิ้มอย่างสงบสุขกับชะตากรรมของเขา เธอปลอดภัยแล้ว นั่นคือทั้งหมดที่สำคัญตอนนี้ สิงห์ยืนพร้อมที่จะต่อสู้กับซอมบี้เมื่อการนับถอยหลังของระเบิดจากกองทัพถึงศูนย์ ลูกไฟขนาดใหญ่ได้กลืนกินโรงพยาบาล กลืนกินสิงห์และฝูงซอมบี้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดในเส้นทางแห่งการทำลายล้าง
เป็นยังไงบ้างคะทุกคน เรื่องปากกัดตีนถีบที่เราสปอยกันวันนี้ เข้มข้น แอคชั่นและสยองสุดๆเลยใช่ไหมล่ะคะ
ใช่แล้วครับ บางฉากนี่คือบีบหัวใจมาก ๆ เลยทีเดียว ใครที่อยากไปตามดูเต็ม ๆ ก็ลองหามาดูกันได้เลยนะครับ
ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง My Mystery Story ของพวกเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสปอยหนังสนุกๆแบบนี้อีก
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม